เรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวของคุณไวท์ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องในตอนที่คุณไวท์เริ่มออกทริปเที่ยวคนเดียวใหม่ๆคือปกติแล้วครับในวันหยุดเนี่ยคุณไวท์เขาจะเป็นคนชอบเดินทางนะครับก็คือไปเที่ยวไปไหนมาไหนคนเดียวไปชมธรรมชาติไปชมผู้คน และสถานที่ส่วนใหญ่ที่คุณไวท์ไปเนี่ยมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่คนปกติเขาไปกันสักเท่าไหร่ คือคุณไวท์ชอบเที่ยวเมืองรองครับคุณผู้ฟังเมืองรองเนี่ยก็คือเมืองที่มันไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวจ๋าไม่ใช่พัทยาไม่ใช่หัวหินไม่ใช่ชะอำไม่ใช่เชียงใหม่คือมันเป็นเมืองเป็นจังหวัดที่ไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายครับและก็เป็นจังหวัดที่ไม่ได้เป็นที่หมายตาของนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มากนัก คือคุณไวท์เขาชอบไปเน้นดูชีวิตครับไปดูธรรมชาติอะไรทำนองนั้นไม่ได้เน้นสถานที่ท่องเที่ยวและอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยครับคือในตอนที่คุณไวท์เป็นนักท่องเที่ยวมือใหม่เนี่ยความรู้อะไรเกี่ยวกับที่ท่องเที่ยวก็ไม่ได้มีมากมายนักคือเห็นสถานที่ไหนสวยแล้วก็น่าไปคุณไวท์เขาก็อยากจะไป และจุดเริ่มต้นของเรื่องราวคุณไวท์เนี่ยมันเกิดขึ้นในวันวันหนึ่งครับ วันนั้นครับคุณไวท์ไถฟีด Facebook ไปเจอเว็บนายหน้าขายแพ็กเกจท่องเที่ยวเข้าคือมันเหมือนกับว่าหากซื้อแพ็กเกจหรือว่าซื้อทริปเที่ยวผ่านเว็บไซต์นี้เนี่ยจะได้ราคาดีกว่าซื้อตรงจากโรงแรมหรือว่าซื้อตรงจากสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับในแพ็กเกจนี้เนี่ยถ้าซื้อแล้วก็จะแถมนั่นแถมนี่แถมอาหารเช้าแถมรถรับส่งที่สนามบิน ด้วยความที่เป็นมือใหม่อย่างที่บอกครับพอคุณไวท์กดเข้าไปดูเนี่ยปรากฏว่าในนั้นเนี่ยมันมีสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณไวท์ชอบเต็มไปหมดมีทั้งเมืองหลักเมืองรองและยิ่งซื้อก็ยิ่งถูกยิ่งหลายวันก็ยิ่งถูก และพอเห็นแบบนั้นครับคุณไวท์เองก็ดูวันว่างในปฏิทินในมือถือและก็ตัดสินใจจองแพ็กเกจผ่านเว็บไซต์นี้โดยไม่ได้คิดมากเลย และราคาที่คุณไวท์ได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างถูกกว่าปกติด้วยและถ้าไปเที่ยววันธรรมดาที่ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยยิ่งถูกลงไปใหญ่เลย และจังหวัดที่คุณไวท์เลือกเข้าพักครับจังหวัดนั้นก็คือจังหวัดน่าน ในตอนที่คุณไวท์เดินทางมาถึงโรงแรมครับซึ่งโรงแรมจริงๆแล้วภาพมันก็ค่อนข้างจะตรงปกนะครับแต่เรียกว่าโรงแรมมันก็อาจจะดูแปลกๆนะครับเพราะว่ามันคล้ายกับอาคารคูหากลางเมืองเหมือนกับเป็นอาคารพาณิชย์3ชั้นแล้วก็เอาชั้นด้านบนเนี่ยมาเปิดให้เข้าพักเหมือนเกสต์เฮาส์โดยที่เกสต์เฮาส์แห่งนี้ครับชั้นล่างเขาก็จะเป็นสภากาแฟครับซึ่งสภากาแฟครับคุณผู้ฟังถ้าในเมืองกรุงหรือว่าในกรุงเทพเนี่ยบางทีมันอาจจะหาค่อนข้างยากนะครับถ้ามันไม่ได้อยู่กลางเมืองจริงๆหรือว่าอยู่ในแหล่งชุมชนจริงๆมันคล้ายกับร้านกาแฟโบราณนั่นแหละครับคุณผู้ฟังหรือว่าเป็นร้านอาหารเช้าตามชนบทหรือว่าตามในเมืองหลักๆเนี่ยอาจจะยังพอเห็นได้บ้างซึ่งในตอนเช้าๆครับก็จะมีคนมากมายมาล้อมวงดื่มกาแฟแล้วก็ทานอาหารเช้ากันส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคุณลุงคุณป้าครับที่ตื่นเช้าแล้วก็มาหาอะไรดื่มที่สภากาแฟกันเหมือนเป็นจุดพบปะสังสรรค์ของคนวัยนั้นอะไรทำนองนั้นครับ และในตอนที่มาถึงที่นี่ครับเจ้าของบ้านเนี่ยก็ต้อนรับคุณไว้เป็นอย่างดีพาขึ้นไปที่ห้องพักแล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ซึ่งในแพ็กเกจที่ซื้อนี้ครับมันก็จะรวมอาหารเช้ากับพวกชากาแฟตอนบ่ายด้วยสามารถลงมารับได้ที่ชั้นล่างเลย หลังจากที่คุณไว้เช็คอินที่เกสต์เฮาส์ตอนบ่ายครับคุณไว้เองก็ลงมาเอากาแฟที่สั่งเอาไว้ที่ชั้นล่างขึ้นไปนั่งดื่มที่ระเบียงชั้น3ซึ่งบนชั้น3ครับมันจะมีระเบียงตรงโถงกลางบ้านครับคุณผู้ฟังเป็นระเบียงที่เป็นส่วนกลางถูกเปิดเอาไว้ให้แขกที่เข้าพักใช้นั่งพักผ่อนคุณไว้ในตอนนั้นเอากาแฟเย็นขึ้นมานั่งดื่มและก็ดื่มด่ำบรรยากาศของเมืองรองที่สงบสุขแต่พอทานกาแฟเสร็จแล้วจนเหลือแต่น้ำแข็งคุณไว้ก็ตั้งใจจะเอาแก้วไปทิ้งในห้องเผื่อว่ามีแขกคนอื่นมานั่งโต๊ะที่ระเบียงนี้จะได้ไม่เกะกะเขาแต่ในระหว่างที่คุณไว้ลุกขึ้นครับขาของคุณไว้เนี่ยดันไปชนกับขาเก้าอี้อย่างแรงทำให้แก้วกาแฟที่มันมีแต่น้ำแข็งหกลงตอนนั้นเนี่ยด้วยความเกรงใจคุณไว้ก็เลยรีบวิ่งเข้าห้องพักแล้วก็หยิบเอาผ้าเช็ดเท้าครับตั้งใจจะมาเก็บกวาดน้ำแข็งที่หก แต่ในตอนที่คุณไว้หยิบผ้าออกมาจากห้องแล้วก็กลับมาที่ระเบียงอีกครั้งปรากฏว่าที่ระเบียงเนี่ยมีคุณยายคนหนึ่งกำลังใช้ไม้ถูถูน้ำแข็งที่หกโกยใส่ที่โกยผงอยู่ คุณไว้ในตอนนั้นรู้สึกเกรงใจมากเลยครับทำส่วนกลางของเกสต์เฮาส์เลอะเทอะคุณไว้ก็เลยเดินไปบอกคุณยายครับ ขอโทษนะครับที่ทำเลอะให้ผมกวาดเองดีกว่าไหม แต่คุณยายท่านนั้นที่กำลังกวาดอยู่ท่านก็พูดกลับมาทั้งที่หันหลังกวาดน้ำแข็งอยู่ยายแกบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ยายทำจนจะเสร็จแล้วหนูไปพักผ่อนเถอะ ในตอนนั้นคุณไว้ได้แต่ขอบคุณคุณยายครับแล้วก็เดินเข้าไปเอาสัมภาระในห้องพร้อมกับออกเดินทางไปเที่ยวในเมืองชมบรรยากาศในเมืองทั้งวัดทั้งตลาดทั้งถนนคนเดินคุณไว้บอกผมว่าน่านเนี่ยเป็นเมืองรองที่คุณไว้ชอบมากๆอาหารรสชาติไม่จัดและทุกอย่างเนี่ยคุณไว้ก็กินได้หมดเลยทั้งๆที่คุณไว้เองเป็นคนไม่กินเผ็ด ในวันนั้นครับพอเริ่มดึกคุณไว้เองก็เตรียมตัวกลับที่พักซึ่งในตอนนั้นเองคุณไว้เขาก็ยังติดลมอยู่ที่ร้านนั่งชิลแห่งหนึ่งคุณไว้เขาก็เลยแวะซื้อเครื่องดื่มในร้านสะดวกซื้อติดมือกลับมาด้วยกะว่าจะกลับไปดื่มต่อที่ห้องพักอีกสักหน่อย และในตอนที่ถึงเกสต์เฮาส์ครับพอดีคุณไว้เห็นว่าที่ระเบียงส่วนกลางเนี่ยมันยังไม่ถูกปิดประตูคุณไว้ก็เลยถือโอกาสเอาเครื่องดื่มไปนั่งดื่มคนเดียวตรงนั้นครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันบรรยากาศดีและก็เห็นตัวเมืองโดยรอบเลยด้วย และที่จังหวัดน่านเนี่ยมันก็ต่างจากกรุงเทพโดยสิ้นเชิงในตอนนั้นคุณไว้เขาบอกว่าเวลามันแค่3 ทุ่มเท่านั้นคือทั้งบ้านช่องทั้งร้านค้าเขาปิดกันหมดแล้วครับเหลือแค่ร้านสะดวกซื้อ24ชั่วโมงเท่านั้นที่ยังเปิดอยู่ แปลกดีเหมือนกันมันมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูก ในระหว่างที่คุณไว้นั่งดื่มอยู่คนเดียวครับไม่นานนะครับคุณยายคนนั้นเขาก็มานั่งที่เก้าอี้เอนหลังมันเป็นเก้าอี้คนสูงอายุครับที่มันเป็นไม้สานและเก้าอี้ตัวนั้นเนี่ยก็ถูกตั้งอยู่ที่ระเบียงใกล้ๆกับจุดที่คุณไว้นั่งดื่มนั่นแหละครับ คุณไว้เองในตอนนั้นด้วยความที่เริ่มกลุ่มๆอยู่แล้วครับก็เลยทักทายยายแกไป ยังไม่นอนหรอกครับยาย ซึ่งยายเองแกก็ยิ้มๆนะครับพร้อมพูดกลับมาว่า ยายยังไม่ได้นอนหรอกยายต้องคอยดูแลแขกที่นี่ และคุณไว้เองก็ชวนยายแกคุยไปเรื่อยเปื่อยครับยายแกก็นั่งนิ่งๆถามคำตอบคำคุณไว้เองก็ดื่มไปเรื่อยๆจนตัวเองเนี่ยคล้อยหลับไป หลังจากนั้นไม่นานครับคุณไว้เองก็ได้ยินเสียงคุณยายดังขึ้นมาที่ใกล้ๆหู ไปนอนในห้องเถอะลูก และพอได้ยินแบบนั้นแล้วคุณไว้เองก็สะดุ้งตื่นขึ้นครับแต่ในตอนที่ตื่นเนี่ยคุณไว้หันซ้ายหันขวาคุณไว้ก็ไม่เจอคุณยายที่นั่งอยู่ที่ระเบียงครับ แต่คุณไว้มั่นใจนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยได้ยินเสียงคุณยายเรียกแน่ๆหรือยายแกอาจจะตะโกนเรียกแล้วก็เดินเข้าห้องไปก็ไม่รู้เหมือนกัน และพอตื่นขึ้นมาแล้วคุณไว้ก็รีบเดินเข้าห้องพักพร้อมกับมุ่งตรงไปที่เตียงนอนแล้วก็นอนหลับในทันที ในตอนเช้าหลังจากที่ตื่นขึ้นมาครับคุณไว้ก็ทำธุระส่วนตัวจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงไปรับอาหารเช้าที่ชั้นล่าง หลังจากทานข้าวเรียบร้อยครับคุณไว้ก็เตรียมตัวออกจากที่พักเพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังอำเภอบ่อเกลือซึ่งคุณไว้เองก็ซื้อแพ็กเกจที่พักที่บ่อเกลือทิ้งเอาไว้ต่อจากที่พักในเมืองนี่แหละครับ ก่อนออกจากที่พักครับคุณไว้ก็บอกลาพี่เจ้าของบ้านพร้อมกับขอบคุณพี่เขาที่พี่เขาเตรียมที่พักไว้ให้ และเรื่องที่ทำให้คุณไว้แปลกใจที่สุดในชีวิตมันก็เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยแหละครับเพราะว่าคุณไว้บอกพี่เจ้าของบ้านไปครับขอบคุณมากๆนะครับพี่เรื่องที่พักแล้วก็ฝากขอบคุณคุณยายด้วย พอพูดจบเท่านั้นแหละครับพี่เจ้าของบ้านทั้งสองคนที่ยืนชงกาแฟอยู่เนี่ยถึงกับปล่อยมือแล้วก็หันมามองหน้ากันพร้อมกับหันมาถามคุณไว้ว่า ยายยายไหนเหรอครับ คุณไว้ก็เลยบอกไปครับว่าคุณยายที่ดูแลที่นี่ไงเมื่อวานเนี่ยตัวผมเองทำกาแฟหกยายแกก็มาช่วยทำความสะอาดและเมื่อคืนเนี่ยตอนที่นั่งดื่มอยู่คนเดียวที่ระเบียงคุณยายแกก็มานั่งคุยเป็นเพื่อนจนผมเนี่ยหลับไปเลย และพอพี่เจ้าของบ้านได้ยินคุณไว้พูดแบบนั้นครับพี่เขาก็บอกนะครับว่าเกสต์เฮาส์แห่งนี้เนี่ยมีพี่เป็นเจ้าของแค่2คนนะ คุณไว้ตอนนั้นก็แปลกใจนะครับแล้วก็ยืนยันว่ามีแน่นอนคุณยายเนี่ยเขาบอกว่าเขาดูแลที่นี่พอพูดไปพี่เจ้าของคนหนึ่งที่เขาเป็นผู้หญิงครับเขาก็เอามือถือมาไล่เปิดรูปให้คุณไว้ดู และก็ถามคุณไว้กลับมาว่าใช่คุณยายคนนี้ไหม พอคุณไว้เห็นรูปคุณไว้ก็พยักหน้ารับครับพร้อมบอกไปว่าใช่คุณยายคนนี้แหละ เท่านั้นแหละครับคุณผู้ฟังพี่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยถึงกับต้องเอายาดมขึ้นมาดมคุณไว้ก็แปลกใจครับถามกลับไปว่ามีอะไรหรือเปล่า พี่ผู้หญิงคนนั้นเขาก็เลื่อนรูปในมือถือไปเรื่อยๆจนมาถึงรูปรูปหนึ่งครับซึ่งมันเป็นรูปงานศพของคุณยาย เป็นรูปหน้าโลงของคุณยายซึ่งมีลูกหลานของคุณยายถ่ายรูปพร้อมหน้าพร้อมตากัน พอคุณไว้เห็นแบบนั้นแล้วคุณไว้เองถึงกับต้องนั่งลงเพื่อตั้งสติเลยครับเพราะว่าเมื่อคืนคุณไว้นั่งคุยอยู่กับผีทั้งคืน พี่เจ้าของเขาก็บอกนะครับคุณยายที่เจอเนี่ยเป็นคุณยายของพี่เขาเอง ซึ่งคุณไว้เองในตอนนั้นพอรู้เรื่องจริงเนี่ยก็พูดไม่ออกเลยครับได้แต่ขอบคุณพี่เขาแล้วก็ขอให้พี่เขาไปส่งที่ท่ารถตอนที่คุณไว้เดินออกมาที่หน้าบ้านครับในขณะที่รอพี่เจ้าของบ้านสตาร์ทรถไปส่งเนี่ยคุณไว้เองก็เหลียวมองขึ้นไปที่ระเบียงชั้น3ของเกสต์เฮาส์หลังนี้แล้วก็เหมือนกับว่าคุณไว้เห็นหลังของคุณยายแกอยู่ไวๆครับเหมือนกับคนที่กำลังเดินกลับเข้าไปในบ้านอะไรทำนองนั้นซึ่งคุณไว้ก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นใครเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยแสงอาทิตย์มันแยงตาคุณไว้มาพอดี และในตอนที่นั่งรถกลับมาที่ท่ารถพี่เจ้าของบ้านเขาก็เล่าให้ฟังครับว่ายายแกเขาชื่อว่ายายหอมตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ยายแกรักบ้านหลังนี้มากเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ยายกับตาสร้างมาด้วยกันและแต่ก่อนตรงจุดนี้เนี่ยมันก็ยังไม่เจริญแล้วก็ไม่ใช่เขตเมืองด้วยภายหลังถนนของหลวงตัดผ่านหน้าบ้านราคาของที่ดินแล้วก็ราคาของตัวบ้านก็เลยดีดสูงขึ้น ซึ่งพอราคาบ้านสูงขึ้นเนี่ยก็มีคนมาติดต่อขอยายซื้อที่เต็มไปหมดเลยและยายเองเนี่ยก็ไม่ยอมขายภายหลังยายก็ยกบ้านหลังนี้ให้กับลูกหลานเอาไว้ทำมาหากินโดยคุณยายแกก็มีสัญญาใจกับลูกหลานว่าถ้าหากลูกหลานคนไหนเอาบ้านหลังนี้ไปจะไม่ขายบ้านหลังนี้โดยเด็ดขาดซึ่งพี่เจ้าของบ้านคนนี้เนี่ยเขาก็รับมรดกต่อจากคุณพ่อมาพี่เขาก็เลยเอาบ้านหลังนี้เนี่ยมาเปิดเป็นเกสต์เฮาส์และก็ทำสภากาแฟที่ชั้นล่างเนี่ยแหละ และทริปนี้ครับมันก็เป็นทริปแรกที่คุณไว้เดินทางคนเดียวและทริปแรกเนี่ยแหละครับคุณไว้เองก็เจอรับน้องโดยคุณยายหอมแต่ถ้าหากสิ่งที่คุณไว้เจอคือผีจริงๆคุณไว้เขาคิดว่าคุณยายต้องเป็นผีที่น่ารักมากๆครับไม่ได้มาหลอกหรือไม่ได้มาทำให้คุณไว้กลัวเลยแม้แต่น้อยมีแต่ตัวคุณไว้เองเนี่ยแหละที่กลัวไปเองเพราะว่าในตอนที่คุณไว้เห็นคุณยายเนี่ยลักษณะคุณยายคือปกติมากๆครับเหมือนกับหญิงชราสูงวัยทั่วไปเพียงแค่หน้าตาของคุณยายเนี่ยดูผ่องใสมากๆและในตอนที่คุณไว้กำลังดื่มเครื่องดื่มอยู่ที่ระเบียงคุณไว้ก็ได้กลิ่นคุณยายนะครับคล้ายกับกลิ่นน้ำอบที่เขาเอาไว้ส่งน้ำพระในวันสงกรานต์คือมันหอมอ่อนๆครับแต่ว่าในตอนนั้นคุณไว้ไม่ได้ฉุกคิดอะไรนะครับคิดว่ายายแกคงเพิ่งอาบน้ำมา และตัวคุณไว้ในตอนนั้นเนี่ยก็กำลังเมาได้ที่เลยด้วยจมูกตันไปหมดแทบจะไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนอกจากกลิ่นเบียร์ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณไว้ในทริปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ เรื่องราวของคุณไว้ครับคุณผู้ฟังถามผมนะผมคิดว่ามันไม่ค่อยน่ากลัวนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องหลอนที่ค่อนข้างจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเนาะไม่ใช่ทุกคนที่จะไปเข้าพักแล้วก็จะเจอยายเขาคุณไว้กับคุณยายอาจจะเคยมีกรรมสัมพันธ์กันหรือไม่แน่นะครับคุณไว้อันนี้ผมเดานะคุณไว้อาจจะเคยเกิดเป็นลูกหลานท่านในชาติก่อนๆหรือเปล่าเลยมีกรรมสัมพันธ์กันยายท่านเลยปรากฏตัวให้เห็นได้อันนี้คือเรื่องแรก อีกเรื่องนึงครับเรื่องที่คุณยายเข้ามาคอยดูแลที่นี่เนาะต้องบอกว่าผมคิดว่าคุณยายเนี่ยเป็นผีที่ค่อนข้างน่ารักนะถึงตัวจะจากไปแล้วแต่ก็ยังคอยดูแลลูกหลานเหมือนกับว่าช่วยดูธุรกิจของลูกหลานอะไรทำนองนั้นครับตัวผมเองเนี่ยอยากมีผู้ปกครองแบบนั้นเหมือนกันนะยิ่งถ้าหากสมมุตินะคุณผู้ฟังเป็นปู่เป็นย่าเป็นตายายเราเนี่ยที่ท่านเลี้ยงเรามาตั้งแต่ยังเด็กเนี่ยและพอท่านจากไปเรามารู้เรื่องราวแบบนี้ว่าท่านยังคงอยู่กับเราอยู่ช่วยเหลือเราเนี่ยคือใจมันฟูยังบอกไม่ถูกนะครับไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังเป็นเหมือนกันหรือเปล่า แล้วก็อีกเรื่องนึงครับที่คุณไว้ได้กลิ่นคุณยายเนาะได้กลิ่นเหมือนกับน้ำอบที่เขาใช้ส่งน้ำพระคือพวกกลิ่นพวกนี้ครับมันอาจจะเป็นลักษณะยืนยันได้นะครับว่าตัวคุณยายเองบางทีท่านอาจจะเป็นวิญญาณที่ดีเป็นวิญญาณที่อยู่ในภพภูมิที่ดีหรือไม่แน่นะครับคุณยายท่านอาจจะเป็นสิ่งที่คนโบราณเขาเรียกว่าผีบ้านผีเรือนอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าคือกลับมาอยู่กับบ้านตัวเองอยู่กับลูกหลานตัวเองเนี่ยคอยดูแลรักษาลูกหลานตัวเองน่าคิดเหมือนกันนะครับ หรืออีกนัยนึงนะคุณผู้ฟังจิตสุดท้ายคุณยายก่อนที่คุณยายท่านจะจากไปเนี่ยท่านอาจจะยังห่วงบ้านหลังนี้หรือว่าห่วงลูกหลานของท่านคุณยายท่านเลยกลับมาอยู่ที่นี่วนเวียนอยู่ที่บ้านหลังนี้โดยที่ไม่ยอมไปไหนคิดได้หลายแบบเนาะคุณผู้ฟังและคุณผู้ฟังเองล่ะครับคิดว่าคุณยายท่านเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งแบบที่ผมพูดหรือเปล่าหรือคุณคิดเห็นต่างไปยังไงครับคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการเพียงเท่านี้พวกเราก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ดีนะครับ